ตอนนี้ชมรมพี่น้องไทย อันมีไทยขืนไทยลื้อไทยใหญ่ ไทยยวนนะครับ ก็ได้มีท่านพระครูบา อานนท์ อาทิตฺตธมฺโม เจ้าวัด WAT THAKRADAS นำ ข้าวสารอาหารแห้ง น้ำปลา น้ำดื่มต่างๆมา แจกแก่คณะศรัทธาญาติโยม
ให้หมู่กรรมการเนี่ยมันนำตัวหมดหมด
ซึ่งก็ มีคณะศรัทธาญาติโยมมากมายนะครับ มาแจกของตอนนี้คนยังไม่มานะครับ ตอนนี้เพิ่งมาถึงนะครับ ก็มี คณะศรัทธาญาติโยม ก็มาด้วยหลายคนนะครับ ครั้งนี้ เป็นการแจกของแก่ คณะศรัทธาญาติโยม เนื่องจากปัจจุบันนี้โรคโควิดระบาดกันนะ ก็ชาวบ้านก็บางครอบครัวก็ ไม่มีรายได้ ก็ไม่มีงาน เพราะฉะนั้นทาง WAT THAKRADS อันมีท่านพระครูบาอานนท์ อาทิตฺตธมฺโม เจ้า WAT THAKRADS นำข้าวสารอาหารแห้งมาแจกแก่คณะศรัทธาญาติโยม นะครับผม ตอนนี้ก็ท่านพระครูบา กำลัง แจกของ มากมายครับ ตอนนี้คณะศรัทธาญาติโยมก็ทยอยมาครับ มีของที่เอามาแจกนะครับ ก็มีเยอะแยะมากมายครับ
ขอเจริญพุทธเจริญพร แด่ศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ในวันนี้พระครูบาอานนท์ชัยมังคโล อาทิตฺตธมฺโม เจ้าอาวาส WAT THAKRADS พร้อมโดยคณะกรรมการและศรัทธา ได้ นำ ญาติโยมและอาหาร มามอบ ทำบุญคือพี่น้อง ชาติพันธุ์ไทย ไทยใหญ่ ที่หมู่บ้าน บ้านดอย ชุมชนไทยใหญ่ เป็นบ้านทรายมูล หมู่ 5 ต.ขี้เหล็ก จ. แม่แตง อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ผู้ใหญ่บ้านจื่อป้อหลวงปึ้ง แล้วก็ได้
เอาไปนะ เอาไปลุกมาเนาะ
โรคไวรัสโควิด-19 ได้มาเบียดเบียน แล้วก็ตกงานกันพอสมควร พระครูบาได้ทราบข่าว ก็ได้มาให้กำลังใจพี่น้องชาติพันธุ์ ซึ่ง WAT THAKRADS ได้ตั้งศูนย์ศิลปวัฒนธรรมชาติพันธุ์ไทย วัดท่ากระดาษ อันมีไทยลื้อ ไทยขืน ไทยใหญ่ ไทยล้านนา เพื่อช่วยเหลือสงเคราะห์กับชาติพันธุ์ไทย อันนี้ก็ได้ทราบจากป้อออกแม่ออกศรัทธาได้มาบอกมากล่าว ก็ได้เดินทางมามอบอาหารแห้งแก่ชุมชนไทยใหญ่ ก็ขอได้ต้านไวรัสโควิด-19 นี้อันตรธานหายไปจากตัวจากใจจากตำบล อำเภอ จังหวัดเชียงใหม่ ประเทศไทยไป ขออำนวยพรหื้อป้อออกแม่ออกศรัทธา คณะกรรมการมีความสุข มีความเจริญ โชคดีร่ำรวย สองมาก็ WAT THAKRADS ได้เปิดศูนย์ศิลปวัฒนธรรมชาติพันธุ์ไทยไว้สี่เผ่าพันธุ์ อันนี้ก็มาชุมชนไทยใหญ่ก็จะสัมภาษณ์เป็นภาษาไทยใหญ่ မႂ်ႇသုင် ပီႈၼွင်ႉတႆးႁဝ်း ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်း ၵူႈတီႈၵူႈလႅၼ်။ ၼႆႉၵေႃႈ မူႇဝၢၼ်ႈမူႇ 5 ต.ขี้เหล็ก จ. แม่แตง อ.เมืองเชียงใหม่ ชุมชนปี้น้องไต ได้ถูกไวรัสโควิด-19 มาเบียดเบียน แล้วก็สองมาก็ตกงานกันเกือบกู้ၵေႃႉၵူႈၵူၼ်း။ ครูบาก็ได้ทราบข่าว แล้วก็ได้เอาคณะกรรมการมามอบอาหารแห้ง เพื่อเป็นกำลังใจปี้น้องไตเฮา ขอปี้น้องไตเฮาสู้ๆ เนาะ แล้วก็สองมาก็อย่าไปประมาท คือมีสติกันกู้ၵေႃႉၵူႈၵူၼ်း แล้วก็ไหว้พระตราสังฆา แล้วก็ไหว้พระสวดมนต์นั่งภาวนาเมตตาโป้ปัน ตัตตวาตั้งหลาย หื้อได้ป๊นจากตุ๊กข์ถึงสุขนะ แล้วก็สองมาเนี่ยก็แผ่เมตตาปันผีตังหลาย วิญญาณตังหลาย หื้อได้ป๊นจากตุ๊กข์ถึงสุข แล้วก็หื้อได้ถึงเวียงแก้วเวียงแสงเวียงนิพพานคำ หื้อได้อยู่ดีกินหวานกัน กู้ၵေႃႉၵူႈၵူၼ်း หื้อได้โชคดีมีชัยร่ำรวย นอนหลับฝันดี นอนหลับก็ได้เงินหมื่น ตื่นมาก็ได้เงินแสน แบนมือไปก็ได้เงินล้าน เหยียดขาเหนือได้เงินปัน นอนวันก็ได้เงินโกฏิ ไปอู้ไปอวดเอิ้นปันได้ ไปค้าไปขายก็มีอาจแผดที่โลกา อย่ามาจับเนื้อจับโต จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
สาธุ สาธุ สาธุ
เจริญสุข เจริญพร ป้อออกแม่ออกศรัทธา ปี้น้องจาวไตเขิน กู้ตี้กู้แห่ง เวลานี้ไวรัสโควิด-19 ได้เข้ามาสู่ในบ้านในจองในหอในเฮือน ในตำบลในอำเภอในจังหวัด และเป็นอันยากฝืดลำบากอกลำบากใจ และก็ขอหื้อป้อแม่ออกศรัทธา มีสติกั๋นตุ๊กเกาะตุ๊กคน เอาอานุภาพของพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า ไว้กับเนื้อกับตั๋ว ไว้กับเนื้อกับต๋น แล้วก็ไหว้พระสวดมนต์นั่งภาวนา แผ่กุศลนาบุญปันวิญญาณตังหลาย เตวุตเตวดาตังหลาย ผียักษ์ผีเย็นตังหลาย ผีต๋ายโหงต๋ายห่าตังหลาย ผียักษ์อันตี้มากำจัดมาเบียดเบียน ก็มีธรรมะไว้กับเนื้อกับตั๋ว อัปปมาโต มัจจุโน พระพุทธเจ้าได้เตสนาไว้ หื้อประมาทกั๋นนะ ได้มีสติกั๋น แล้วก็ทำคุณงามความดีไว้ แล้วก็อย่าไปแอ่วฮ้าย กิ๋นเหล้าเมายา แอ่วค่ำก๋างคืน สองมาก็อย่าแว้งกั๋นกิ๋นเหล้าเมายา ก็จะได้ป๊นจากโรคภัยไข้เจ็บอันนี้ มันเหมือนผียักษ์ผีเย็นเข้าบ้านเข้าเมืองมา ป้อแม่ออกศรัทธา เพราะว่าเฮามีศีลมีธรรม กุงกากิ๋นเหล้าเมายาตึงวันคืนนี้ก็มันก็มาเงียบอยู่เนาะ ง่ายๆ นั่นนะ เพราะฉะนั้นก็เฮามีสติ แล้วก็เอาสัมปชัญญะ แล้วก็รู้ตัวตลอดเวลา มีสติตลอดเวลา ผีก็บ่มาใกล้ แล้วก็สิ่งเลวร้ายก็บ่มาใกล้มาไกล จะได้โชคดีมีชัย วันนี้ได้มาแจกของตี้หมู่ 5 ต. ขี้เหล็ก อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ พี่น้องชาติพันธุ์ไทย ไทยใหญ่ ก็ขอให้มีความสุข มีความเจริญ ก็ได้โชคดีมีชัยร่ำรวย จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
ค่ะ แนวข้าเป๋นปี้น้องไตอยู่บ้านใหม่ทรายมูล บ้านลอย หมู่ 5 ตี้ข้า วันเมื่อในอันเป๋นเจ้าครูบาเขาวัดหยังครับ
WAT THAKRADAS
WAT THAKRADAS
ตำบลผาฮ่าม
ตำบลผาฮ่าม
อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่
อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ สั่งมาหยัง จ้อยแถม บริจาค ตี้ในหมู่บ้านเฮาข้า บ้านใหม่ทรายมูล บ้านลอยในตี้ข้า ยินดียินชมฮับต้อนค่ะ
ข้าชมค่ะ
เอาตวยแน่ ตวยตี้กล้องนะ
မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ဝၼ်းထီႉ 21 ၶႃႈ ၵေႃႈ ၶူးဝႃးႁဝ်း WAT THAKRADAS မႃးၸႅၵ်ႇ တဵမ်ဢတိမ်း တဵမ်ၶဝ်ႈ တဵမ်ၼမ်ႉ တဵမ်ၼမ်ႉၵတ်းၼမ်ႉယဵၼ် တဵမ်ၶဝ်ႈသၢၼ် ဢွၵ်ႇမႃးၸႅၵ်ႇႁဝ်းၶႃႈ မူႇဝၢၼ်ႈသၢႆးမူၼ်း မူႇ 5 ၶႃႈ။ မူႇဝၢၼ်ႈပီႈၼွင်ႉတႆးၶႃႈ လမ်းၶိုၼ်းႁဝ်းၶႃႈ မီးယူႇ 30 ပၢႆ လႄႈၵေႃႈ ၶူးဝႃးႁဝ်း ပိူၼ်ႈမႃးၸႅၵ်ႇၶဝ်ႈ ၸႅၵ်ႇၼမ်ႉ ၸႅၵ်ႇယၢင်ႇ ၶႃႈၵေႃႈလႆႈၸိူင်ႉၼႆၶႃႈ ပိူၼ်ႈမႃးၸႅၵ်ႇမႃးႁႂ်ႈႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ ယိၼ်းၸူမ်းၶႃႈ။
นี่มาแจกไอติมนะครับ
คนหลวงก็เลยไอติมนะ เข้าให้หลอดมาก่อน กว้างดูให้มันก้นหลวงอ่ะ ผมก็หลุดหลอดแล้วให้หมดแล้ว ก้นหลวงก็ไปให้หรอแล้ว
มา มา กูก็